สวัสดีครับ ก็มีแพ็ค พิเศษเนาะเติม ตำลึงแล้วมันให้เลือกเศษ SP นะครับได้ห้าก็ตอนนี้ครบ หลอมรวมกันเป็นหนึ่งอันแล้ว ซึ่งก็เดี๋ยวจะเปิดลองเปิดดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่มาจะมาอ่า อัดลง YouTube ไว้เพราะว่า คือตอนนี้ต้องไปดูอ่า SP นะครับ คือตอนนี้มันเริ่มมีระดับถึงแล้ว แล้วก็ผมก็กลัวซ้ำนะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่านะครับ อันนี้อันนี้ผม ผมไม่แน่ใจว่าผมเห็นจากใน ของจีนหรือของคนไทยนะครับ ว่าที่ที่จะเปิด SP แล้วไม่ให้ซ้ำเนี่ยให้ไปเปิดให้ได้ส้มซ้ำก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเออให้มันได้ส้มซ้ำเนาะ ก็ถามว่าตอนนี้อยากได้ตัวไหนนะครับ เนี่ยอยากได้สองตัวนี้ บางทองกับ เอ่อบิฮูหยินนะครับสองตัวนี้เท่านั้นนะครับที่อยากได้ ถ้าหลุดออกมาเป็น เตียวซี จิวท่ายลกคล้องอะไรเงี้ยโอ้โหกวนอูแฮหัวป่านี่ สลบสลบจริงๆนะครับม้าเฉียวก็ได้นะ ก็ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะ เนี่ย เอ่อผมต้องเปิดให้ได้ อ้าวโห เปิดแพ็คอ๋อนั้นเปิดแพ็คต้องเปิดให้ได้ให้ได้ ส้มซ้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูวันนี้เนาะเดี๋ยวผมเปิดไล่ไปก่อนนะผมจำไม่ได้แล้วมันต้องได้มันต้องได้เท่าไหร่นะแปดตัวใช่ไหมครับขุนม่วงแปดตัวหรือเปล่า ที่ตอนนั้นผมรีวิวไว้ครับหก เจ็ด หกถึงเจ็ดถึงแปดตัวนะครับเดี๋ยวลองดูมันจะได้ มันจะได้ เอ่อ SP ไม่ซ้ำนะครับ เดี๋ยวทดสอบไปด้วยกันเลยอ่า มีม่วงซ้ำไหม ม่วงยังไม่ออกเลยนะ นะครับเดี๋ยวดูย้อนหลังนิดนึงนะออกมาหนึ่งนะครับ สอง ตอนนี้ที่เห็นสองนะครับสามสามตัวอ่ะโหขาดอีกบานเลยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรครับเปิดเอาจิตไปก่อน อืมแบบนี้ไม่ออกเลย ม่วงมาวะ ถ้าม่วงมันต้องเป็นเท่าไหร่นะสองร้อยสามสิบมั้ง อ่าตึ๊บ อื้อหือม่วงไม่มาเลยครับพี่น้อง เอ่อ ยังไม่เก็บไว้รอเปิด SP นะครับ ผมก็มีก็เปิดไป โอ้โห เฮ้ย ไม่มาเลย เดี๋ยวถึงสัก สองร้อยห้าสิบ แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องไปเปิด โอ้โห ม่วงไม่มาจริงๆนะครับ เก้าสิบ โอ้โห ม่วงไม่ยอมมาครับพี่น้อง อือหือ เอานะครับ อ่า มาแล้วอีกหนึ่งนะครับ ถ้าม่วงมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ นะครับ สี่ตัวละ โอ้โห หนักว่ะ คือจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้เปิดแล้วได้ ได้อะไรไปยังไงเท่าไหร่ เราเปิดนี่เลยแล้วกัน ปึ๊ก ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขุนม่วงนะ เออ ขุนส้มนะครับ อ่า ได้แล้ว โอเค แสดงว่าก่อนหน้านั้นเปิดไป น่าจะมีประมาณหก ห้า หกตัวแล้ว อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมได้แล้วเนาะ อ่ะ ไปเปิดดูนะครับ ซ้ำไหม เฮ้ย โอ้ยเย้ย โอ้โห พระเจ้า จบ จบ โห ถึงกับ ถึงกับสำลัก แสดงว่า ทฤษฎีไม่ได้ผลนะครับ โอ้โห วิ่งมาหมุนมาอย่างนั้น แม่งซ้ำแน่นอนนะครับ ก็ไม่เป็นไร ขำๆ สนุกสนานกันไป ก็แสดงว่าทฤษฎีที่ว่าได้ส้มซ้ำ แล้วมาเปิดหา SP จะไม่ซ้ำ อาจจะไม่จริงนะครับ หรืออาจจะ หืม โอ้โห แจกโชคกันแต่เช้านะครับ อ่ะ ไปดูนะครับว่า โอ้โห จืดเลยวันนี้ มาแต่เช้าเลย ขอใครก็ได้แม่งออกอุยกาย โอ้ เจริญ นะครับ ก็ เนาะ จบประมาณนี้ ทุกอย่างอยู่ที่ดวงวาสนานะครับ ก็จบไปคลิป ห้า นาทีสั้นๆนะครับ ก็ ยังอึ้งอยู่ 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 โอ้ เจ็บปวดอีกแล้ว อ่ะ จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ